พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่า เมืองอีสานนี่ดินดำน้ำสุมป่ากุมบอนคือแข่แก่งหาง ป่านั่งบอนคือขางฝ่าลัน จักกะจันห้องคือของลันยาม
เมืองแห่งธรรมะ สวนสาธารณะคู่ธานี เศรษฐกิจดีปลูกอ้อยหวาน งานจักสานเลื่องลือไกล นี่คือคำขวัญของอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี สวัสดีค่ะ ชื่อสุภชัยโกศลยืน กับโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
สำหรับตำบลโพนสูง มีทั้งหมด 12 หมู่บ้าน มีผู้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน 50 ราย มีจ้างงาน 25 ราย ซึ่งสภาพพื้นที่เป็นพื้นที่สูง เหมาะแก่การทำไร่ เลี้ยงสัตว์ และใช้ทำนา เกษตรกรส่วนใหญ่ทำการเกษตร เช่น ปลูกอ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา และไม้ยืนต้นเป็นบางส่วน ส่วนด้านปศุสัตว์ก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์หลายชนิด เช่น โค กระบือ สุกร เป็ด และไก่เป็นต้น
สพกนี่สิมีประโยชน์มากน้อยส่ำใด เดี๋ยวเรามาพบกับผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายแสงเลิศคงซุย ครับซึ่งได้ รับการ แต่งตั้งให้เป็นประธานศูนย์สพกนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานเกษตร
ค่ะพ่อคะในพื้นที่20ไร่นี่มีประมาณจักฐานค่ะ
พื้นที่20 ไร่นี่มีด้วยกันอยู่6ฐานนะครับ
ค่ะ 6ฐานน่ะมีฐานอย่างแน่ค่ะพ่อ
มี6ฐานนี่ก็มีเริ่มต้นก็คือ1ฐานการลดต้นทุนการผลิตข้าว
ค่ะ
นะครับ2ประมง
ประมง
กับการเลี้ยงปลา
ค่ะ
3การเลี้ยงสัตว์ปีก
ค่ะ
ครับ4การเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ใส่เองครับ
อ๋อ
5เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะครับการเลี้ยงดูเศรษฐกิจพอเพียง6ก็คือการผลิตอาหารสัตว์ใส่เอง
โอ
นะครับ6 ฐาน
้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อแสงเดือดตรงซื้อหลายๆนะคะ
ครับ
ที่ให้ความร่วมมือในการสำรวจหลักการนะคะบอกประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้สพกแห่งนี้กราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆค่ะ
ตำบลโพนสูงยังมีฟาร์มงัวนมที่ตั้งอยู่บ้านป่าเก้าหมู่ 8 เจ้าของฟาร์มคือคุณวัฒนาหน่อยนินที่ทำเป็นธุรกิจครอบครัว มีวัวทั้งหมดประมาณ 40 โตว และนอกจากนี้ยังมีแปลงการเพาะเห็ดฟาง และนอกจากนี้ก็ยังมีสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ภายในเขตป่าสงวน เพื่อสร้างวัดป่าโนนสวรรค์ ภายในวัดก็ยังมีญาติโยมมาทำการเกษตรผสมผสาน การปลูกป่า ปลูกผักหวานป่า และมีสมุนไพรต่างๆ นานา มีบ่อปลา สัตว์ป่าหลายชนิด และเห็ดป่าทุกชนิด เพื่อให้ญาติโยมได้เข้าไปเรียนรู้และศึกษาการทำการเกษตรผสมผสาน และยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านโพนสูง และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงการเกษตรอีกด้วย